วางเข็มขัดลง หายใจเข้าวาดมือพนมสุนัข หายใจออกวาง หน้าผากชิด หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออก jump back จตุรงค์ หายใจเข้า สุนัข หายใจออก สุนัข ค้างท่าไว้นับ นับสอง นับสาม นับสี่ และ มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือที่ไปเท้าจับพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้า หายใจเข้าวาดมือพนม หายใจออกพนมมือกลาง วางข้างหลัง หายใจเข้าวาดมือพนม หายใจออกวางหน้าผากชิด หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออก jump back จตุรงค์ หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัว สู่สุนัข หายใจออกจิกไปเท้าตรงสะโพกสูง สู่ท่าสุนัขแบก ค้างท่าไว้นับ นับสอง นับสาม นับสี่ และ มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่า ไปเท้าจับพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิด หายใจเข้าวาดมือพนมสุนัข หายใจออกพนมมือกลาง วางข้างหลัง หายใจเข้าวาดมือพนมสุนัข หายใจออกวางหน้าผากชิด หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออก jump back จตุรงค์ หายใจเข้า สุนัข หายใจออก สุนัข ค้างท่าไว้นับ นับสอง นับสาม นับสี่ และ มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือที่ไปเท้าจับพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผาก หายใจเข้าวาดมือพนม หายใจออก วาง Second one หายใจเข้างอ วาดมือลง หายใจออก วางหน้า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออก jump back จตุรังค หายใจเข้า สุลักษณ์ หายใจออก สุลักษณ์ หายใจเข้ายกขาขวาไปไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัว สูดเข้ารับลม หายใจออก งอศอก จตุรัง หายใจเข้า สุลักษณ์ หายใจออก สุลักษณ์ หายใจเข้ายกขาซ้ายไปไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัวสู่วีระพัตราสนะ หายใจออก งอศอก จตุรัง หายใจเข้า สุลักษณ์ หายใจออก สุลักษณ์ ค้างท่าไว้นับ นับสอง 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 และ มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างบ่า จิกทับจับ พร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออก วางหน้า หายใจเข้างอ วาดมือ หายใจออก ลงค่ะ วางข้าง หายใจเข้างอ วาดมือ หายใจ วางหน้าขา หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออก jump back จตุรัง หายใจเข้าสไลด์เลื่อนหลัง สู่สุลักษณ์ หายใจออก จีบปลายเท้าโดดสะโพก สู่ท่าสุลักษณ์ หายใจเข้ายกขาขวาไปไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัว สู่วีระพัตรา หายใจออก งอศอก จตุรัง หายใจเข้า สุลักษณ์ หายใจออก สุลักษณ์ หายใจเข้ายกขาซ้ายไปไว้ด้านหน้าระหว่าง
Yoga
พร้อมดันลำตัว
yoga.
สู่วีระพัตรา หายใจออก งอศอก จตุรัง หายใจเข้า สุนัข หายใจ ค้างท่อไว้นับ นับ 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 มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างบ่า พร้อมยืด หายใจออกวาง หายใจเข้า วาดมือ หายใจ พนมมือกราบ วาง วาง หายใจเข้า วาดมือ หายใจ วางหน้า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกท้องแฟบ จตุร หายใจเข้า สุนัข หายใจ สุนัข หายใจเข้ายกขาขวาไปไว้ด้านหน้า พร้อมดันลำตัวขึ้นสู่วิลักษณ์ตรา หายใจออก งอศอก จตุร หายใจเข้า สุนัข หายใจ สุนัข หายใจเข้ายกขาซ้ายไปไว้ด้านหน้า สู่วิลักษณ์ตรา
จำค่ะ และหายใจออกปลาดังอุทิตราอาสนะ หายใจเข้ายกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องวางหน้าผากชิดเข่า ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างเข่าตึงศอกตรงหายใจออกพลาดาอาสนะเอาฝ่าเท้าเหยียบฝ่ามือไว้เหยียบลึกๆหายใจเข้ายกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงไปเยี่ยมมาก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงปลดมือมาเท้าสะโพกใช้พลังกล้ามเนื้อหน้าท้องดันลำตัวขึ้นและหายใจออกจ้ำมาผนึกลมปราณ สู่ตรีโกณาสนะหายใจเข้าท้องพองค่ะ หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าค่ะหายใจออกโดดจ้ำพลิกตัวกลับมา หายใจเข้ายกอก หายใจออกตรีโกณาอาสนะ มือทำตะขอที่นิ้วโป้งเท้าพลิกบิดลำตัว ส่งความรู้สึกไปที่ปลายนิ้วทั้ง5นิ้ว ประสาทที่ปลายนิ้วนะคะจะลิงก์เข้าสู่หัวใจของเราโดยตรงนะคะทำให้เรา หัวใจได้พักผ่อน ทรงตัวได้ดี ค้างท่านับ2นับ3นับ4และ5หายใจเข้าใช้พลังกล้ามเนื้อหน้าท้องดันลำตัวขึ้น และ หายใจออกค่ะ แบบนั้นเลย ค้างท่าไว้นับ1นับ2นับ3นับ4และ5หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกสู่บีมือซ้ายไฟเลย ไปวางที่นิ้วโป้งเท้านิ้วก้อยของนิ้วโป้งเท้าและบิดลำตัวด้านข้าง มองส่งความรู้สึกไปที่ปลายนิ้วทั้ง5นิ้ว ค้างท่านับ1นับ2นับ3นับ4และ5หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกฝาลงมา บิดไป ค้างท่านับ1นับ2นับ3นับ4และ5หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกจ้ำมาผนึกลมปาก หายใจเข้าท้องพองค่ะ หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าค่ะหายใจออกโดดจ้ำกลับไป หายใจเข้ายกอกหายใจออกหน้าย่อหลังยืดหนึ่งมือวางพื้นหนึ่งมือลันหน้าใบหูพลิกบิดลำตัวด้านข้างมองผ่านใต้รักแร้สู่เพดาน ค้างท่าไว้นับ1นับ2นับ3นับ4และ5หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออก ค้างท่าไว้นับ1นับ2นับ3นับ4และ5หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกจ้ำมาผนึกลมปาก หายใจเข้าท้องพองค่ะ หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าค่ะหายใจออกพลิกตัวกลับไป หายใจเข้ายกอก หายใจออกเท้าสะโพกค่ะ หายใจเข้าอีกครั้งยกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องลงไปครึ่งทางเอามือวางหนึ่งช่วงไหล่ หายใจเข้าเชิดหน้ายกอกหายใจออกใจกลางศีรษะปักพื้นเก็บหน้าท้องพับตัวลงไป คานมือไปคานมือไป ค้างท่าไว้นับ1 นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงยืดเหยียดกระดูกสันหลังปลดมือมาเท้าสะโพกใช้พลังกล้ามเนื้อหน้าท้องดันลำตัวขึ้นและหายใจออก หายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้างค่ะ หายใจออกเท้าสะโพกอีกครั้ง หายใจเข้ายกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องใจกลางศีรษะปักพื้นลงพับตัวลงมาเลย ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าใช้พลังกล้ามเนื้อหน้าท้องดันลำตัวขึ้น และหายใจออกหายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้าง หายใจออกประสานมือด้านหลัง หายใจเข้ายกอกเปิดอกเปิดไหล่ศีรษะเชิดตามองต่ำหายใจออกเก็บหน้าท้องใจกลางศีรษะปักพื้นพับตัวลงมา ดันแขนมาด้านหน้าดันศีรษะไปด้านหลังค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกอิสระวันหายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้าง หายใจออกเท้าสะโพกอีกครั้ง หายใจเข้ายกอก หายใจออกลงไปครึ่งทางเอามือทำตะขอที่นิ้วโป้งเท้า หายใจเข้ายกอกเชิดหน้าเข่าตึงศอกตรงหายใจออกเก็บหน้าท้องศอกตั้ง90องศาใจกลางศีรษะปักพื้นลงไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าใช้พลังกล้ามเนื้อหน้าท้องดันลำตัวขึ้นจากนั้นปลดมือมาเท้าสะโพกดันขึ้น และหายใจออกพลิกกลับมาจ้ามาผนึกลมปราณ and take a break ค่ะ